สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็พบในหัวข้อเทคนิควิเคราะห์กราฟประจำวันจะมาวิเคราะห์ในส่วนของตัวเลขของ ADA นะครับว่ามีมุมมองสถานะคลื่นอะไรบ้างรวมถึงไอเดียในการเทรดของวันนี้นะครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วย หลังจากที่ผมได้อัปเดตไปน่าจะ 2-3 สัปดาห์ก่อนนะครับราคาตอนนั้นก็ เคลื่อนที่นะเป็นไปตามแผนที่ให้ไว้นะตอนนั้นจำได้ว่า ไม่แน่ใจว่าเราให้ buy กันแถวนี้หรือเปล่าแล้วราคาขึ้นมาทดสอบโซนแนวต้านที่ให้ไว้ก่อนที่จะ overlap ขึ้นไปแล้วก็มีการย่อตัวลงมาใครที่ได้ sell ตัวนี้ก็น่าจะพอได้อยู่ก่อนที่ราคาจะวกกลับขึ้นไปทะลุแนวต้านที่ให้ไว้แล้วก็ย่อตัวลงมาครับปัจจุบันนี้หลุด น่าจะหลุดโซนนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดู ไอเดียสถานการณ์กันต่อใครที่เทรดในรอบที่แล้วก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดนะครับ จะมีในส่วนของตัว เลื่อนมาที่ด้านล่างของจอแล้วจะมีคำว่าแสดงเพิ่มเติมตรงนี้นะครับที่จุดๆอยู่เปิดมาที่ด้านล่างนะครับจะมีในส่วนของเนื้อหาเพิ่มขึ้นมา เลื่อนมาที่ description ด้านล่างจะมีในส่วนของตัว ไลน์กลุ่มพูดคุยแผนตัวนี้จะเป็นไลน์ไว้พูดคุยแผนของคริปโตแล้วก็ทองคำจะมีการอัปเดตมุมมองสถานการณ์ในการเทรดให้ตลอดใครที่สนใจอยากได้มุมมองการเทรดไอเดียในการเทรดก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้ตอนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับลองสอบถามเงื่อนไขกับทางแอดมินดู อาจจะได้มีเพื่อนเทรดจะได้มีเพื่อนแชร์มุมมองด้วยนะครับใครที่เทรดคนเดียวอยู่ก็ลองทักเข้ามาได้ ในส่วนของใครที่มีบัญชีกับทาง exness อยู่แล้วนะครับอยากจะย้ายผู้ดูแลมาอยู่ด้วยกันนะครับเราก็จะมีการ support นะครับในเรื่องของไอเดียในการเทรดมุมมองการเทรดต่างๆหรือปัญหาการเทรดต่างๆใครที่ติดขัดก็ ทักเข้ามาสอบถามได้ ก็เพียงแจ้งย้ายผู้ดูแลมาที่หมายเลข 11631383 นะทักแชทไปหาเจ้าที่ exness หรือว่าถ้าสงสัยขั้นตอนการย้ายก็ทักไลน์มาสอบถามหรือว่าที่หน้าเพจได้เลย นะครับในส่วนของ ใครที่เป็นมือใหม่อยากจะเริ่มต้นลองเทรดคริปโตหรือว่าทองคำสามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยจะเป็นลิงก์ไว้เปิดบัญชีสำหรับคริปโตแล้วก็ทองคำนะครับจะได้ แล้วก็รวมถึงตลาดหุ้นอเมริกาดัชนีหุ้นจีนด้วยนะครับมีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายเลยใครที่เทรดตลาดฟิวเจอร์ TFEX บ้านเราอยู่ถ้าเบื่อแล้วลองมาเทรดตลาดโลกดูแล้วก็จะรู้ว่า เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็น Ethereum นะครับที่ผมอัปเดตเมื่อวาน นะครับถ้าเกิดใครจำได้เห็นไหมผมบอกว่าถ้าราคาไม่ผ่านแนวต้านตรงนี้ เรามีจุดกลับตัวมีโอกาสที่จะย่อได้ปรากฏว่าราคาก็ไม่ผ่านแล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นแผนของเมื่อวานก็เป็นแนวสั้นๆทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ADA กันบ้างนะครับเป็นเหรียญที่เราคุยกันวันนี้ ในส่วนของ ADA เนี่ย ในส่วนของภาพของ Time Frame Month นะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากครับรายละเอียดของมุมมองของคลื่นเดี๋ยวเราไปคุยกันในคลิปของวันเสาร์ นะครับคลิปของวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับถ้ามีเวลาจะมาอัปเดตให้ทีหนึ่ง นะครับ ในส่วนของตัว กราฟ time frame มันตอนนี้ ADA เราก็มีการทำภาพคร่าวๆแล้วว่า target ในการลงจะอยู่ที่โซนนี้ ถ้าเรามองว่าตัวนี้คือ A B C แล้วก็ segment เนี้ยที่เราตามอยู่เนี่ยก็คือจากจุดเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้ ผมออกก่อนนะครับ เนี่ยจุดเริ่มต้นชุดเนี้ย เส้นเนี้ยขาลงตรงนี้เรามองว่าจบหรือยังเราจะเป็นแค่โครงสร้าง sideway ก็ได้นะเพื่อขึ้นต่อนะครับ ตอนนี้ข้อดีของมันคือยังอาจจะยังยก low อยู่ แต่ว่าข้อเสียคือมันมีไส้ที่overlap หลุด low นี้ไปเรียบร้อยแล้ว หมายความว่า ก็ มีโอกาสที่จะลงต่อได้นะ เพราะว่า มันมีdownside นะครับ ส่วนตัวมองว่าถ้าชุดนี้มันจบมันก็ อาจจะเป็นชุดเดียวกันได้อยู่ แต่ตรงนี้ไซส์ตรงนี้มันเริ่มใหญ่นะ ตรงนี้อาจจะเป็นA นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น B ส่วนตัวมองแบบนี้นะก็คือ A น้อย B น้อย C น้อยจบ B แล้วค่อยลง นะครับ เพราะว่าในสัดส่วนของ B ยังไม่ได้ target หรืออาจจะเป็นในรูปแบบของ diagonal ก็คือ ตัวนี้เป็นชุดขึ้นขยายใช่ไหม นะครับ แล้วก็เป็น อาจจะเป็น A นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น B C นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น D กับ E เนี่ยค่อยๆซึมลงมาแบบนี้ แล้วค่อยกลับตัวขึ้น กับอีกเคสหนึ่งก็คือชุดนี้เป็นชุด combination คือเป็นชุด non ก็คือ มองว่าจะเป็น A B C X A หรือเปล่า B C D E อะไรแบบเนี้ยอันนี้เป็นมุมมองที่เป็นภาพใหญ่นะเดี๋ยวรายละเอียดของคลื่นเราไปคุยกันอีกทีหนึ่ง สิ่งที่เราสนใจและโฟกัส เบื้องต้นเรามาตามเทรนขาลงชุดนี้ก่อน ตัวนี้เราเห็นแล้วว่ามี1สวิงแล้วนี่ rebound เป็นสวิงที่2ลงสวิงที่3 target ในการลงก็คือชุดที่เราไฮไลท์ไว้ ทีนี้ สิ่งที่บอกว่าจะไปถึงราคาที่เราไฮไลท์ไว้ก็คือจุดเริ่มต้นจะอยู่ที่เส้นสีเขียวก็คือ 0.3793 เราลองไปไล่ดูต่อว่า มันมีโอกาสลงได้ที่ไหน ซึ่งถ้ามันปิดได้แบบนี้ก็มีลุ้นที่จะฟื้นตัวได้อยู่นะ แล้วก็ลุ้นให้เดือนหน้าปิดเป็นเขียวในมีโอกาสที่จะ โครงสร้างตรงนี้อาจจะจบ นะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้เนี่ยโอกาสที่จะลงมาหาเป้าด้านล่างก็มีนะ เรา drop ดู time frame week ครับ ในส่วนของ time frame week นะครับ ถ้าชุดนี้จะเป็นเทรนขาลง นะครับ จะเป็นเทรนขาลงก็ ผมวางเงื่อนไขให้2เงื่อนไขคือราคาไม่ควร retest ลึก retest ลึกก็คือไม่ควรมาอยู่เหนือโซนแนวต้านตรงนี้ ผมมองว่าไม่ควรผ่านนะ ก็คือแนวนี้ 38.2 ถึง 50% นะครับไม่ควรผ่านหรือ low case ก็คือ 60.8 ถ้าจะรักษาภาพในการลงต่อแล้วก็ไม่ควรใช้เวลาเยอะด้วยเพราะว่าถ้าตรงนี้จะเป็นแค่โครงสร้าง loop ย่อยตัวนี้คือ A ใช่ไหมตัวนี้คือ B และทั้งหมดนี้คือ C ตรงนี้อาจจะเป็นโครงสร้างของ C คือจะเป็นขึ้น1 rebound 2 3 4 5อะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นขา C จะเป็น impulse หรือว่า non ก็ได้ ส่วนตัวมองว่าไม่ควรเกินตรงนี้แล้วก็ไม่ควรใช้เวลานานด้วยนะครับเพราะว่าไซส์มันจะดูใหญ่เมื่อเทียบกับ segment นี้นะครับผมมองว่าเอาใกล้เคียงกันได้นะครับเนี่ยความใกล้เคียงเนี่ยแล้วก็ ลงต่อแต่ถ้า retest ลึกไซส์มีความใหญ่เนี่ยอาจจะ confirm ว่าชุดนี้อาจจะจบและตัวนี้จะเป็นโครงสร้าง ของการขึ้นอะไรสักอย่างในภาพใหญ่ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากัน นะครับ ทีนี้ week เนี่ยมีลุ้นนะถ้าเราดูจากอีก4วันนะปิดเขียวได้แล้วสัปดาห์ที่แล้วเป็นแท่งแดงแล้วก็มีเหมือนเป็นแท่งกลับตัวนะมีลุ้นที่จะ เห็นการฟื้นตัวของการ rebound ของ ADA ได้ นะครับ ทีนี้ในส่วนของ time frame week ชุดนี้เราดูว่าเทรนขาลงตัวนี้จบหรือยังตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามี1 segment 2 segment 3 segment 4 segment อันนี้เป็น segment ที่5หรือเปล่า และตัวนี้อาจจะเป็นการขึ้น นะครับของรอบ rebound ซึ่งตัวนี้จะเป็นขึ้น1ขึ้น1แล้วตัวนี้จะเป็นการ rebound ของขึ้น2ถ้าเป็นขา C ของการลงต่อนะ เพราะฉะนั้นลอง drop ดูโครงสร้างย่อยนะครับ เดี๋ยวขอดู segment ที่4นะครับ โอเค segment ที่4ลง segment ที่5หรือว่าถ้าอีกเคสหนึ่ง อาจจะถ้าตรงนี้แค่ sideway ออกข้างให้ดีกรีมันใหญ่กว่าชุดเนี้ยก็ อาจจะ confirm ได้เหมือนกันนะว่า segment เนี้ยจบนะครับตัวนี้อาจจะเป็นการ rebound เพื่อลงต่อหรืออาจจะเป็นการปรับตื้น เพื่อลงต่อไปหา target โซนด้านล่างเพราะนั้นถ้าตราบใดที่ราคายังแรงซื้อยังน้อยอยู่ฝั่งขา buy ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับสำหรับ ADA ภาพขาลงยังกดดันอยู่ นะครับยังกดดันอยู่ ยังประมาทไม่ได้เรา drop มาดู time frame day ครับ พอเรา drop มาดู time frame day ในส่วนของโครงสร้างของราคา เดี๋ยวนะขอไล่ดีกรีก่อนนะพอ C ใช่ไหมตัวนี้คือขา C ตัวนี้คือโครงสร้าง ย่อยของลูปย่อยซึ่งตรงนี้เริ่มมี up wave ขึ้นมา อันดับไปดู time frame day ส่วนตัวมองว่าชุดนี้น่าจะจบ ครบ loop ย่อยแล้วน่าจะเป็นรอบของการ rebound เพราะฉะนั้น ส่วนตัวมองว่าถ้าย่อมาและยกตัวอยู่ได้มีลุ้นที่จะ rebound ไปหา target zone ด้านบน ครับคิดว่า segment ขาลงเนี่ยมีโอกาสที่จะจบนะใช้คำว่ามีโอกาสนะแต่สิ่งที่จะเห็นได้ต่อเมื่อ ราคาต้องกลับไปยืนแนว 38.2 ที่ผมบอกเนี่ยก็คือโซนเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวเราลองมาเจาะโครงสร้างย่อยตรงนี้ก่อนนะครับว่าจะ support ได้ประมาณไหนซึ่งถ้าดูนะในงานตอนเนี้ย ถ้าชุดนี้จะขึ้นต่อ นะครับอย่างน้อยๆชุดเนี้ยควรเบรก 61.8 ของชุดนี้ไปให้ได้ก่อนก็คือ 0.2636 ถึง 0.72715 ถ้าทะลุ2โซนนี้ได้แล้วย่อมามีแท่งกับตัวและไซส์ไม่ได้ใหญ่เกินไปเนี่ยอาจจะจังหวะในการย่อ buy เพื่อไปหา target zone ด้านบนได้ ไอเดียภาพใหญ่ประมาณนี้ทีนี้ในส่วนของภาพระยะสั้นเนี่ย หน้างานตอนเนี้ย เรายังไม่รู้ว่าตรงเนี้ย ชุดที่ rebound ตรงเนี้ยอาจจะเป็น คลื่น2หรือ A ใช่ไหม ถ้าตรงนี้เป็นคลื่น2ตัวนี้อาจจะเป็นคลื่นย่อยคือ A ตัวนี้อาจจะเป็น B ตัวนี้อาจจะเป็น C แต่ขา C ควรจะถึงในระดับดีกรีขั้นต่ำและควรจะ ให้สัญญาณในการจบที่เร็วแรงกว่านี้ถ้ายังลีลาแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นแค่ loop ของโครงสร้างของ ขา C ตรงนี้ที่ยังไม่จบพร้อมที่จะลงต่อเลยก็ได้นะ อันนี้คือข้อควรระวัง เพราะเรามองว่าตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B ตัวนี้คือ C ตัวนี้อาจจะเป็นแค่ A แรกนะครับแล้วอาจ rebound B แล้วอาจจะมี C ขาหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้คือข้อควรระวังอย่างน้อยๆควรเบรกตรงนี้ไปก่อน ให้มีการยก high ก่อนถ้ายังไม่มีเนี่ยให้ระมัดระวัง ในส่วนของจุดเริ่มต้นของชุด rebound ตรงนี้จะอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหม ถ้า rebound เป็นโครงสร้างของ non standard target ในการขึ้นจะอยู่ที่ตรงนี้ 0.2587 0.2627 upside มีไม่เยอะเพราะฉะนั้นเรามาดู loop ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ไม่แน่ใจนะว่าตรงนี้จะเป็นแค่ ถ้าเป็นโครงสร้างของคลื่น2อย่างที่ผมบอก 2 หรือ B ตรงนี้ก็คืออาจจะเป็น A B C ระวังจบ C แล้ว ลงแรงนะไม่ถ้า 2 หรือ B หรือ C เนี่ยลงแรงกว่าถ้าเป็น loop ย่อยของชุดนี้ แต่ถ้าจะเป็นรอบของ New Cycle ที่จะขึ้นรอบของการ rebound เนี่ย ผมเปลี่ยนสีให้ก่อนตรงนี้อาจจะเป็นคลื่นย่อยนะซึ่งยังเล็กดูเล็กนะ ยังมีโอกาสที่จะเป็นแค่ โครงสร้างย่อยของขา C อันนี้คือ A อันนี้คือ B อันนี้คือ C แต่ ไซส์นี่มันมีความใหญ่พอสมควรนะตอนนี้มันดูเทียบค่อนข้างยากนะครับ ใช้ week เป็นเกณฑ์แล้วกันใช้ week เป็นเกณฑ์ week เนี่ยมีลุ้นที่จะ rebound นะครับ มีลุ้นที่จะ rebound ถ้าสัปดาห์นี้ปิดเขียวได้เนี่ยลุ้นที่จะ rebound ไปหา target zone ด้านบน ปิดไม่ได้ระวังนะครับระมัดระวังก็คือแนวต้านตรงนี้ 0.2784 ไม่ผ่านเนี่ยมีโอกาสที่จะเด้งเพื่อลงต่อ เพราะนั้นชุดนี้ถ้าจะ rebound ผมมองว่า อย่างน้อยขอตามเป็น ABC ก่อนแล้วกัน เพราะฉะนั้น target ในการขึ้น upside นี่ไม่เยอะละถ้าตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ B ตรงนี้คือ C ยกเว้นว่ามันเป็นนอนอีกชุดหนึ่งมันอาจจะไปถึงตรงนู้นเลย ซึ่งโครงสร้างในภาพย่อยของ time frame day เนี่ย เห็นแล้วว่ามี1 segment time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย ราคาเริ่มมีความลังเลเห็นไหม อาจจะเป็นตัว diagonal ได้นะก็คือ A B C D แล้วก็ลุ้นอีกขาหนึ่ง ครับในภายใต้ขอบเขตที่ไม่เกิน 68% ก็คือไม่ได้ยาวมากจนแบบถ้ายาวไปเงี้ยมันไม่น่าใช่แล้ว แบบประมาณเนี้ย แล้วก็ลุ้นที่จะลงต่อ แล้วก็ไม่ควรใช้เวลานานนะถ้ามีแท่งกลับตัวเพราะฉะนั้น โซนแนวต้านของ ADA นะครับถ้าเราจะตามมุมมอง diagonal ผมก็เลยมองว่าถ้าชุดนี้จะลงต่อ ขึ้นอีกขาหนึ่งแล้วว่าเงื่อนไขคือไม่ได้หลุด low นี้นะ ไม่ได้หลุด low นี้นะครับแล้วขึ้นต่อเลยเนี่ยแนวต้านตรงเนี้ยน่าสนใจเนี่ยโซนเนี้ย ADA นะถ้ามีแท่งกลับตัวที่โซนแนวต้าน 0.2585 หรือ 0. เท่าไหร่ครับ 0.594 แล้วก็แนวต้านถัดมา 0.615 กับ 0.637 นะครับเป็นโซนที่น่าสนใจในการหาจังหวะ sell หรือ short ถ้ามีแท่งกลับตัวแล้วก็แนวต้านแข็งๆเลย 0.2677 แล้วก็ใช้จุดนี้เป็นจุดออก ส่วนถ้าย่อลงมาตรงนี้มองว่า มันหลุดแล้วมันอาจจะเป็นโครงสร้างของภาคของการเด้งเพื่อลงต่อนะครับ เด้งเพื่อลงต่อตามเส้นสีแดงได้หรืออาจจะเป็นการเด้ง ของโครงสร้างภาพใหญ่ที่อาจจะยังย่อไม่จบแต่ส่วนตัวมองว่าอาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อมากกว่าถ้าหลุดมาตรงนี้นะเพราะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นแค่แนวเล่นเด้งสั้นๆสำหรับขา buy นะ แนว scalping 0.2495 0.2472 แล้วก็แนวรับที่ลุ้นเด้งอีกตัวนึงก็คือ 0.2419 มองประมาณนี้ สำหรับตัว ADA แล้วก็เดี๋ยวมาว่ากันนะถ้าจะขึ้นต่อไม่ควรลงลึกได้สุดก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วค่อย หาจังหวะในการกลับตัวขึ้นถ้าไม่ขึ้นเนี่ยระวังภาพใหญ่ในการลงมีรออยู่ ครับก็เช่นเคยครับ ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นไอเดียในการเทรดให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ